สวัสดีเด็กๆทุกๆคนค่ะครูออนเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ มีมากมายหลายประการเลยนะคะ แต่สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องของพระรัตนตรัยค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักก่อนว่าเนื้อหาในบทเรียนมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งค่ะ ความหมายของหลักธรรม สอง พระรัตนตรัย สาม เกมถอดรหัสปริศนาภาพค่ะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองค่ะ แล้วเผยแผ่ให้แก่ประชาชนได้รู้และปฏิบัติตามซึ่งมีหลายประการ หลักธรรมที่นักเรียนควรศึกษาในชั้นป หนึ่ง นะคะ ได้แก่พระรัตนตรัยนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้จักความหมายก่อนค่ะ รัตนะแปลว่าแก้วอันประเสริฐค่ะ ไตรแปลว่าสาม เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยจึงแปลได้ว่าแก้วอันประเสริฐสามประการค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง พระพุทธพระพุทธคือพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง แล้วสอนให้ผู้อื่นรู้ตามค่ะ เด็กๆจะเห็นพระพุทธรูปนะคะ ตามวัดต่างๆนั่นเองค่ะ สองค่ะ พระธรรม พระธรรมคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ที่มุ่งสอนให้คนทำความดีและเว้นความชั่วค่ะ สามค่ะ พระสงฆ์ พระสงฆ์คือผู้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า สืบทอดและเผยแผ่ศาสนานั่นเองค่ะเด็กๆ การปฏิบัติตนต่อพระพุทธค่ะ สักการะบูชาหรือการไหว้บูชาพระพุทธเจ้าค่ะ ระลึกถึงพระพุทธคุณอยู่เสมอ การปฏิบัติตนต่อพระธรรม ศึกษาหลักธรรมและนำมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตค่ะ การปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์ค่ะ แสดงความเคารพ บำรุงท่านด้วยปัจจัยสี่ ปฏิบัติตนตามคำสอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรื่องที่ครูสอนไปเข้าใจกันดีไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณครูมาสรุปความหมายอีกครั้งหนึ่งค่ะ พระรัตนตรัยคือแก้วอันประเสริฐสามประการค่ะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์นั่นเองค่ะ ก่อนจะจากลากันนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆนะคะ ชื่อว่าเกมถอดรหัสปริศนาภาพค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มนะคะ มีสองพยางค์ค่ะ เด็กๆดูรูปภาพดีๆนะคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย คือคำว่าอะไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ พระพุทธนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ลองมาดูข้อที่สองกันค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ เด็กๆดูภาพให้ดีนะคะว่ามันคือคำอะไร หมดเวลาค่ะเด็กๆ ข้อนี้เด็กตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ใช่แล้วหลักธรรมนั่นเอง มาดูข้อที่สามค่ะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ มีสามพยางค์นะคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตภาพให้ดีนะ ข้อนี้เด็กตอบได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ สังฆทานนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย